ครับ รู้รู้สินค้าอะไรวะ
ได้ครับเปิดดูได้ครับพี่
นะขอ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 อนุญาตตรวจสอบนิดนึงนะพี่นะ
ได้ครับ
นะ ขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึง
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ อันนี้รถใคร
ตกใจ
อันนี้มาดูเลยนี่คืออะไร
รถเซลล์ครับ
ผู้หญิงคนนั้นมารถไหนของคนนึงอยู่ตรงนู้น
อันนี้คืออะไรครับพี่
สอบถามแล้ว
ก็ยาครับ
เอาบัตรเปิดดูได้ดูเนี่ย
นี่คนขับรถ
ผม
ไม่ใช่ครับอันนี้เด็กที่ร้านครับ
เด็กที่ร้าน
ครับ
อ๋อ
ขายที่ร้านนะครับ ตรวจพี่ครับผมพี่ครับครับดีดีครับครับ ยาอะไรพี่
ก็ยาขายที่ร้านนะครับ
ไม่พวกยาอะไรมีใบอนุญาตอะไรมั้ย
เขามีใบอนุญาตตัวครับ
ไม่ใบอนุญาตเก็บไหมของ
อ๋อมันใส่เป็นโกดังไว้เฉยครับพี่
เอาสถานที่เก็บอะมีใบมีใบอนุญาตอะไร
ก็เห็นพี่เขาบอกที่ถามสารวัตรเขาก็บอกว่าเอาไว้ได้ครับ
แต่ว่าอะไร
ที่
ขอบัตร
บัตรที่ร้านครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ตรวจสอบดูนะพี่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยพี่ผมพันตำรวจโทจตุ
ครับ
สารวัตร กำกับการสอง
ครับ
ดูดูสินค้าแล้ว
ได้ครับเปิดดูได้ครับพี่
ขอขอขออนุญาตตรวจสอบนิดนึงนะพี่นะ
ครับ
เขาว่ากับรถครับไม่มีอะไร
อันนี้รถใครอ่ะ เนี่ยนี่รถพี่เหรอ
รถเซลล์ครับ
ผู้หญิงคนนั้นมากับรถ
ไหน
ของอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนู้น
เอามาดู ตรวจสอบบัตรยัง
เอาบัตรดูดูเนี่ย
นี่คนขับรถอ่ะ
ผมยกของ
เด็กที่ร้านครับ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไปดูข้างในดีกว่าพี่ไม่เป็นไร
ก็ ยาฆ่าแมลง
บนรถเป็นอะไรเป็นอะไรนะ
เพิ่งซื้อมาเหรอพี่
ใช่ครับ
แล้วซื้อมาจากไหน
พี่มากับใครครับ
เขาส่งมาครับ
แล้วมีเอกสารไหม
ไม่เขาส่งไปรษณีย์มาครับ
อ๋อพี่สั่งยังไงครับสั่งยังไง
ก็โทรโทรสั่งเขาครับปกติเขาส่งมาครับ
นะ
มีอะไรไหมมีอะไรผิดกฎหมายไหมในรถเนี้ย
ดูดูในรถได้ครับ
คลอร์ไพริฟอส
ใช่ครับ
แล้วซื้อมาจากไหน
พี่มากับใครครับ
เขาส่งมาครับ
แล้วมีเอกสารไหม
ไม่เขาส่งไปรษณีย์มา
อ๋อพี่สั่งยังไงครับสั่งยังไง
ก็โทรโทรโทรสั่งเขาครับปกติเขาส่งมาครับ
นะ
มีอะไรไหมมีอะไรผิดกฎหมายไหมในรถเนี้ย
ครับพี่